ครับนี่ห้องที่ผมนะครับเตะตะกร้ออยู่ เนาะก็ได้ยินเสียงนกหวีดนะครับ คือพูดย้อนไปนิดหนึ่ง มีรถวิ่งเข้ามาเลยนะครับ เปิดไฟ ไซเรนว้าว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 เข้ามานะครับ ผมวิ่งเข้าไปดู ปรากฏว่า ผู้หมวดนะครับ ซึ่งจะเกษียณแล้ว จะเกษียณไม่เร็วๆนี้แหละครับ เกษียณภายใน 2-3 เดือนเนี่ย ปรากฏว่าแกถูกยิง แกเป็นหัวหน้าชุด ซึ่งไปนะครับ ไปฉีดยาไปดูแลชาวบ้าน ไปแจกของไปช่วยเหลือชาวบ้านนั่นแหละครับผม แต่ตอนออกมากลับออกมานะครับ จากฐานบ้านนายาง นะครับ ออกมาที่จะมาที่ชค31นี่แหละ ปรากฏถูกซุ่มยิงนะครับผม ถูกจังเลยครับที่หน้าอกเลยโอ้โห แก ตอนนั้นแกพูดได้อยู่ผมเข้าไป แกบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดเลือดไหลแบบ เนาะ แกบอกว่าไม่รอดแล้ว ฝากแม่ด้วย คือแกจะเกษียณแล้ว นะพวกผมก็เป็นรุ่นลูกนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานแก ฝากแม่ด้วย เพราะว่าแม่เคยมาเยี่ยมแกอยู่ที่ชค31ซึ่งพวกผมก็เคยเห็นนะครับ แม่ ครับซึ่งมาเยี่ยมสามีอยู่ที่ชค31ซึ่ง แต่ละเดือนนะครับถ้าหากบางทีมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยทหารเราเนี่ยจะไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่ที่นั่นตลอด ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอด เนาะ ทำยังไงทีนี้ในที่สุดแกก็ ค่อยๆหลับตาลงไป หมดลมหายใจครับ ไปไหนไม่ได้ เนาะ ทีนี้ศพจะเอาไปยังไง ถ้าขึ้นรถไปเจออีกแน่นอน เนาะ เอาใส่ฮอครับ เพราะว่าฮอก็เตรียมอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ถ้าหากบาดเจ็บสาหัสเนี่ย จะมีฮอลำหนึ่งที่อยู่ที่นั่นนะครับ เฮลิคอปเตอร์เลยละครับผม ทีนี้เนี่ยฮอ ซึ่งไปบินมาแล้วนี่ยังไม่ได้เติมน้ำมัน นะครับจริงๆแล้วมาแล้วเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเติมน้ำมันเลย แต่เขาเพิ่งบินกลับมา เพื่อไปตรวจสถานการณ์ไปช่วยเหลือพวกที่ออกไปทำงานปฏิบัติหน้าที่นะครับผม ซึ่งพวกผมอยู่ในตอนคอพบตอนคอนี่ได้รับผิดชอบ ซึ่งมีรถจี๊ปกลางนะครับ ช่วยเอาน้ำมันนะครับรับผิดชอบ นะครับคลังน้ำมันด้วยเอาไปเติมน้ำมันฮอหนึ่งในนั้นผมก็ไป หมุนน้ำมันฮอนะครับ 7B4 นะครับแรงมากนะครับ เอาใส่ตะเกียงจุดนี้ไม่ได้ระเบิดตุ้มเลย เนาะแรงมากน้ำมันฮอนะ เติมเสร็จนะครับในที่สุดเขาก็ มีคำสั่งนะครับให้เอาศพนี้ มาที่โคราชครับผมเพราะหน่วยของผมอยู่ที่โคราช หลังจากนั้นพวกผมนี่ขวัญเสียตลอดเลยครับเพราะว่าเจอบ่อยๆภายใน6 เดือนที่ผมอยู่ที่นั่นนะครับเจอไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่คราว นะครับเล็กๆน้อยๆผมยังไม่ได้เอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับไปลาดตระเวนไปนะครับเจอปะทะกัน นะครับแล้วไม่มีการสูญเสียที่ผมเล่ามานี่คือมีการสูญเสีย นะครับนั่นก็คือมีแค่บาดเจ็บ นะครับมีแค่บาดเจ็บ พวกเราก็เปรียบเสมือน นกที่บินไปกินผลไม้ นะ ทีนี้นายพรานนี่ไปดักยิงซึ่งเห็นนก ก็เหมือนกันกับพวกผม เหมือนกับเป็นนกเลย คือเขาอยู่ในป่าพวกเรา อยู่ตามเส้นทางหรือเส้นทางที่เราจะไป นะครับเหมือนเขามาดักยิงเลยครับดักยิงนะครับเจอบ่อยครั้งครับบาดเจ็บ นะครับ บาดเจ็บแต่ละครั้งนี่ก็ขวัญเสียนะครับยิ่งเป็นทหารเกณฑ์ด้วย ที่ มัน ถึงแม้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเราก็ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ นะครับต้องอยู่ที่นั่นชค31นะครับมีอยู่ที่บ้าน สว่างนะครับบ้านสว่างโพนสว่างโพนสว่าง อยู่ใกล้ๆกันถ้าหากท่านไปตอนนี้นี่เขา ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ศิลปาชีพแต่ผมไม่เคยไปตั้งแต่ออกมานะครับ ผมคิดว่าผมอยากจะออกไปอยู่นะครับอยากจะไปดูว่าสถานที่ผมเคยอยู่ที่นั่นมันเป็นยังไง เมื่อสมัย 2522 นะครับผม อยู่ที่นั่นนานนะครับ จนจะปลดทหารเกณฑ์นะครับจนจะปลดทหารเกณฑ์ อีกประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนนี่ต้องกลับมานะครับห่วง3 เดือน ที่จะกลับมาตอนนั้นมีการปฏิวัตินะครับสันปฏิมาปฏิวัติ พวกผม นะครับถูกย้ายกำลังพลซึ่งมารอที่จะไปปลด นะครับยังไม่ได้เข้าไปโคราชเรามาอยู่ที่ภูพานครับผม มาอยู่ที่ภูพานภูพานน้อยนาแกอำเภอนาแกมารออยู่ที่นั่น เขาบอกว่าทหารเกณฑ์รุ่นนี้ ยังปลดไม่ได้ เพราะว่ามันมีการปฏิวัติประเทศนะครับสันปฏิมาปฏิวัติผมจำได้เลยครับตอนนั้น ตายเลยครับทีนี้นี่คิดถึงบ้านก็คิดถึง นะครับในห่วงที่เราเป็นทหารเกณฑ์ปฏิบัติหน้าที่อยู่เดือนหนึ่งเขาให้พัก7 วันครับผมกลับมาบ้าน เนาะช่วงที่กลับมาบ้าน ก็ มันแค่แป๊บเดียวเอง นะ เพราะเราเคยอยู่บ้านตลอด นะครับ พอกลับมาบ้านว่าจะได้มาบ้านดีใจมากนะครับแต่พอจะกลับมาเนี่ยโอ้ยเศร้าเลย เศร้าเลยครับ มันเป็นเรื่องราวที่ไม่อยากกลับมาเลย แต่ก็ต้องกลับมาด้วยหน้าที่นะครับ หนีไม่ได้นะครับ ถึงว่ามันจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดไหนทหารเนี่ยหนีไม่ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยฆ่าเจ็ดชั่วโคตรนะครับหนีต่ออริราชศัตรูเนี่ยโทษหนักนะครับ โทษหนัก ทหารถูกฝึกมา ไม่ให้มีคำว่า ยังไงอ่ะ เขาบอกว่าคือสู้ตายทหารสู้ตายเอี้ยพูดอยู่ตลอดช่วงฝึกนะครับ มันเป็น ถ้าหากนะครับ ถูกยิงอยู่ ถ้าหากเราหนีออกมาเนี่ย ไม่ได้นะครับ ติดคุกตลอดชีวิตนะครับ เพื่อนเขาสู้ไปอยู่แต่เราถอยวิ่งหนีออกมาหนี ศัตรูหรือว่าหนีออกจากสนามรบมาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ถูกจำคุกตลอดชีวิต หรือสมัยก่อนเนี่ยคือฆ่าเจ็ดชั่วโคตรเลย ถูกฝึกมาให้ต้องสู้อย่างเดียวครับ เขาเรียกว่าสู้ตายนี่เองครับ ทหารสู้ตาย สู้จนตาย รู้อยู่ว่ามันจะตาย แต่ก็ต้องสู้ เขาสั่งให้ไปเขายิงกันป้องป้องป้องเขาสั่งให้ชาร์จเข้าไปก็ต้องเข้าไป นะโชคดีผมไม่ได้เป็นทหารราบนะครับ ผมเป็นทหาร ปืนคอช่วงเป็นที่ทหารเกณฑ์นะปืนคอ ซึ่งยิงสนับสนุนเขาห่างจากสถานที่จริงประมาณ3 กิโล4 กิโล ยิงสนับสนุนเขา เนาะ แต่มันก็เสี่ยง นะไม่ใช่ว่ายิงสนับสนุนเขาแล้วเนี่ย เราไม่เป็นอันตราย ก็จะมีกำลังพลหน่วยหนึ่งซึ่งมาสกัด นะพวก ปืนไปยิงสนับสนุนนี่เขาก็จัดกำลังออกมาเพื่อจะนะครับยิงสกัดกั้น นะ เพื่อไม่ให้เข้าไปช่วยเหลือ ก็นี่คือชีวิตที่เป็นทหารเกณฑ์นะครับ ชีวิตที่เป็นทหารเกณฑ์ ในห่วงนั้นนะครับพวกผมก็มาอยู่ภูพานรอนะครับรอที่จะปลดแต่แล้วก็ไม่ได้ปลด นะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรช่วงที่ผมอยู่ภูพาน อยู่แถวบ้านลุงพลจะเป็นอย่างไรครับ รอฟังตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน นะครับ เอาไว้วันพรุ่งนี้ผมจะเล่าอีกนะครับ ว่าช่วงที่ผมอยู่ที่ภูพานน้อยเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ที่นั่นนะครับ ช่วงที่ผมเป็นทหารเกณฑ์ อยู่ที่บ้านลุงพลแหละผมเคยเล่าอยู่บางครั้งนะครับ ผมรอฟังนะครับ ตอนต่อไป